สนทนา,าฮาเฮตอนบบาช่วงโควิดภาค2รอมาตั้งนานในที่สุดก็ได้สักทีได้เงินเยียวยาโดยปุ่มโหนใหญ่ในที่สุดก็หยุดได้สักทีดีใจจริงๆหมายถึงโรคหยุดแพร่ระบาดไม่กูหมายถึงส้มกว่าจะหยุดได้แม่งฝึกตั้งนานกักตัวมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าชีวิตมีค่าตั้งมากมายก็วันนี้แหละค่าอะไรข่าน้ําข่าไฟค่าเน็ตค่าบ้านเก่ฟืลม,มาตั้งนานเป็นยังไงบ้างไม่มีไม่มีคนติดเชื้อเพิ่มไม่มีจะแดกแล้วเนี่ย ให้เวลาแก้ไขมาตั้ง5ปีแล้วยังน่ด้านจะโอกาสอยู่ต่ออีกหมายถึงการบินไทยหมายถึงรับาลห่วยแตกตั้งแต่โควิดเข้ามาก็ห่วยแตกเป็นบ้าหมายถึงการจัดการของรัฐไม่ไม่กูหมายถึงราค้าหน้าปักซอยช่วงนี้ให้น้อยชิบหายวันนี้รู้สึกคันคอวะ่ะมึงว่ากูติดยังวะไม่เพื่อนกูว่ามึงแค่หิวเหล้าสกริปแไหมจะมาดิครับเชิงเล็กเขาให้ปรับตัวแบบน e w Normal อว่ะ New Normal นี่ใช่วงที่ร้องเพลงพูดไม่ค่อยเก่งปะ่ะหน้ามัน a b Normal แล้วต่อเคอร์ฟิวไปอีกเดือนว่ะเคอร์ฟิวนี่ใช่แมงตัวสีส้มๆสมป่ะนล้มันกาฟิวขอสักหน่อยละกันกลัวไม่ได้เล่นช่วงนี้น้อยลงไปเยอะเลยว่ะหมายถึงผู้ติดเชื้อใช่แล้วก็คนที่บริจาคเลือดด้วยยังไงก็ไปช่วยกันบริจาค่อยนะเขาไม่ได้จ้างมาหรอกแต่อยากช่วยประกาศพอะช่วงนี้เลือยก,ก็ขาดคนมาบริจาคก,ก็น้อยลงเอาเจ๋ง